การยื้อคนหมดใจ ช่วยให้รักดีขึ้นได้หรือไม่ ได้ สิบแปดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เรื่องรักต้องยื้อไหมครับ เลิฟติวเตอร์
คนเราจะมาเจอกันนั้นต้องมีวาสนา เมื่อมีวาสนามาเจอกันแล้วบางคนเขาสร้างบุญวาสนาต่อกันระหว่างที่มีสัมพันธภาพ บุญวาสนานั้นก็ทำให้เขาเจริญรุ่งเรืองในความรักในการงานในครอบครัวต่อไปไม่มีแยกจากกันไปใช่ไหม แต่บางคนเนี่ยมีวาสนาเก่าทำให้มาเจอกันระหว่างที่อยู่ด้วยกันไม่สร้างบุญวาสนาสร้างตะก่อกรรมด้วยกันที่ตะกี้เล่าเล่าให้ฟัง เมื่อถึงเวลาบุญวาสนาเก่ามันหมดก็ต้องแยกจากกันไปใช่ไหมน้อง ทีนี้ถ้าคนสองคนเนี่ยน่ะไม่แยกจากกันไปอย่างมองหน้ากันไม่ได้แยกจากกันไปด้วยดีทิ้งเชื้อไฟรักเอาไว้ โอกาสหน้ากลับมาสานกันได้ไหมในความเป็นจริงอะ ได้ไหมครับ ได้ครับเพราะนั้นก็จะสรุปอันนี้ให้ฟังว่า คนเรานั้นมีวาสนา จึงมาเจอกัน บางครั้งบางคราวาสนามันหมดไปก็ต้องจากกันไปชั่วครั้งชั่วคราว แต่ถ้าใจยังมีความรักความผูกพันกันอยู่และมันสร้างวาสนาขึ้นมาใหม่จนกระทั่งวาสนานั้นเพียงพอทำให้เรามาเจอกันใหม่คราวนี้จะได้เจอกันไหม เจอกันแล้วก็สร้างบุญกุศลต่อกันก็จะไปได้แต่ตอนที่หมดใจตอนนั้นไม่ต้องยื้อไม่ต้องยุดเพราะไปแน่ใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะให้ไปจากกันไปด้วยดีจำไว้นะน้องอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นอาร์ตเป็นศิลปะในการจะเลิกจากใครสักคนที่เรารักอยู่อย่าทะเลาะอย่าด่าว่าต่อ อะไรต่างๆกันแต่ขอให้จากกันไปแบบเฉยๆก็ยังดี หรือให้มีใจมีความรู้สึกเออไม่ได้ทำอะไรให้เราเดือดร้อนมากกว่านี้แล้วก็ไปใจมันก็ยังนึกว่าเอออนาคตมันไม่มีใครที่ดีกว่านี้คนที่กลับมาใหม่เราจะเอาไหมครับ เอาครับนั่นคือคำตอบครับว่าตอนหมดใจแล้วปล่อยไปก่อนแล้วไปสร้างใจมาใหม่มันก็เจอกันใหม่ได้
ขอบคุณคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ
รักคืออะไร